여러분들 안녕하세요.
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 여러분 지금 몇 시게요?
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันกับในคลิปแกะพัสดุอีกแล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมีการแกะพัสดุการ์ดเนาะ แล้วก็เราจะมาเปิดแฟ้มการ์ดน้องดรีมให้ทุกคนดูกันค่ะว่า ตอนนี้เรามีการ์ดน้องดรีมคนไหนบ้าง แล้วก็การ์ดแต่ละใบเราได้มายังไงนะคะ อาจจะเป็นการเล่าย่อๆเนาะให้ทุกคนฟัง โอเค ถ้างั้นเราไปเริ่มจากการแกะพัสดุกันก่อนเลยค่ะ มาเริ่มที่พัสดุชิ้นแรกกันเลยนะคะทุกคน ซึ่งชิ้นนี้จะเป็นการ์ดพี่แทยงนะคะ ก็เราเคยเปิดแฟ้มการ์ดพี่แทยงให้ทุกคนดูแล้วเนาะว่าเรามีใบไหนแล้วบ้าง ซึ่งตอนนี้เราก็เหลือแค่แทยงพาร์ทเนาะ และในที่สุดเราก็ได้น้องคนนี้มานะคะ ในราคา 300 บาทรวมส่งนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ นี่ถือว่าเป็นราคาที่โอเคสำหรับเรานะคะ และน้องคนนี้ก็ไม่มีตำหนิ ก็เลยแบบโอเค ซื้อมาเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาใส่ในแฟ้มการ์ดพี่แทยงกันเลยค่ะ ก็สรุปแล้วตอนนี้นะคะ การ์ดพี่แทยงแล้วก็มีครบทุกใบของ NCT 2020 เนาะ เหลือแค่เวอร์คีโนะนะคะ ที่เราไม่มี และเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บคีโนะด้วยนะคะทุกคน รู้สึกว่ามันแพงเกินไปนะคะ ก็เลยเดี๋ยวอัลบั้มต่อไปเนาะ เราก็อาจจะเก็บคีโนะนะคะทุกคน ก็คือเก็บเป็น full set เลยเนาะ ทั้งอัลบั้มแล้วก็อัลบั้มปกติแล้วก็คีโนะด้วยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นแฟ้มการ์ดพี่แทยงของเราเนาะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกรอบเนาะว่า ตอนนี้พี่แทยงเราของ2000อัลบั้ม 2020 เรามีครบทุกใบแล้ว นี่นะคะ ให้ดูคร่าวๆเนาะ นี่โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค แล้วก็ต่อไปจะเป็นการ์ดน้องดรีมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่อันนี้ก่อนก็ได้เนาะ โอเค อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นการ์ดใคร เรามาลุ้นด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน เป็นการ์ดแจมิน Future นะคะ ซึ่งจากคลิปที่แล้วเนาะที่เรา ซื้อการ์ดใบนี้มาแล้ว แต่ว่า เราได้ทำการแลกใบนั้นไปกับ เจโน่ Future นะคะ ก็เลย ซื้อใบนี้มาใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวตั้งน้องไว้ก่อนเนาะ โอเค พัสดุชิ้นต่อไปนะคะ ก็ทุกคนช่วงนี้ก็คือโควิด รุนแรงมากนะคะ เวลาทุกคนรับพัสดุก็อยากให้ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนเนาะ นี่นะคะ น่ารักมากเลย ก็คือห่อเจโน่มาให้ รู้เลยนะคะว่าเป็นการ์ดเจโน่นะคะ แพ็คมาอย่าง แน่นหนาที่สุด นี่ น้องคนนี้ก็คือ เจโน่ Future นะคะ ที่เราเอา เจมินไปแลกมาเนาะ เดี๋ยวขอเก็บ อันนี้กันนะคะทุกคน นี่นะคะเป็น เจโน่ Future เนาะทุกคน อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ นี่ประมาณนี้เลย นะคะ ไปชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปก็เป็นกล่องเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรา มาแกะกัน น้องออกมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นโพลารอยด์น้องอินจุนนะคะ ที่เรา เอาโพลารอยด์น้องจีซองที่เราแกะได้ไปแลกมานะคะทุกคน อาจจะโอเค ขอกรีด นิดนึงนะคะ โอเค โพลารอยด์ก็แอบ เขาเรียกว่าอะไรนะแพ็คยากนะคะทุกคน คุณคนนี้เขาก็ห่อกระดาษทิชชู่มาให้เรานะคะ ขอบคุณมากๆเลย หลายชั้นด้วย นี่ค่ะ เป็นโพลารอยด์น้องอินจุนฟิวเจอร์นะคะ นี่ ข้างหลังก็จะมีเขียนว่า เหรินจินนะคะ ประมาณนี้ ซึ่ง เดี๋ยวเราให้ดูนะคะทุกคนว่าตอนนี้เรามีโพลารอยด์ใครบ้างเนาะ นี่ค่ะทุกคน อินจุน1นะคะ อินจุน2ค่ะ อินจุน3และอินจุน4ที่เราเพิ่งแกะไปเนาะ ก็คือตอนนี้โพลารอยด์เรามีแค่อินจุนนะคะ ซึ่งแจมินเรายังไม่ได้มี plan จะซื้อเนาะกะว่าเดี๋ยวเราให้ สักพักหนึ่งก่อนเราค่อยไปซื้อนะคะทุกคน ราคามันยังแพงอยู่เราก็เลยไม่อยากจะซื้อตอนนี้เนาะ ก็เลยมีน้องอินจุนเต็มไปหมดเลยค่ะ ความน่ารักของพี่ โอเค ถ้างั้นไปพัสดุชิ้นถัดไปเลยเนาะ ซึ่งชิ้นนี้จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะทุกคน มาเป็นกล่องอีกแล้ว โอเคค่ะ ขอค้นหาน้องสักครู่นะคะทุกคน นี่ค่ะ จะเป็นน้องคนนี้เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า เป็นการ์ดน้องดรีมคนไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกัน ทุกคนน้องคือ อินจุนฮัลโหลนะคะ น่ารักมาก ยายคนน่ารักของพี่ นี่ค่ะทุกคน เป็นอินจุนฮัลโหลนะคะ ที่เราเอา อินจุนฟิวเจอร์ไปแลกนะคะทุกคนโอ้ยน่ารักมาก จะเป็นข้างหลังนะคะ โอเค แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราสั่งมานะคะ จะเป็นของ Official ของ 7dream Cafe นะคะ ซึ่งก็คือน้องคนนี้นั่นเอง น้องเป็น keyring หรือว่าพวงกุญแจนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นของแจมินเนาะ นี่เขียนว่า acrylic keyring charm นะคะ แจมินเนาะ นี่ อันนี้เรายังไม่ได้แกะนะคะทุกคน เดี๋ยวมาแกะพร้อมทุกคนเลยเนาะ ของน้องแจมิน จะเป็น พวงกุญแจ รูปกล้องแบบนี้นะคะทุกคน น่ารักมากๆ ซึ่งเราอ่ะเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วอะทุกคน ก็เลย ซื้อมา เพราะความน่ารักแล้วก็ความชอบ นะคะ นี่แบบนี้นะคะทุกคน โอเค นี่ก็จะเป็น พัสดุทั้งหมดที่เราแกะในวันนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเราไป ดูการเปิดแฟ้มการ์ดกันเลยเนาะ โอเคไปค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะมาเปิดแฟ้มการ์ด ของน้องดรีมให้ทุกคนดูกันนะคะ ซึ่งแฟ้มการ์ดที่เราใช้เก็บการ์ดน้องดรีมนะคะ จะเป็นแฟ้มการ์ดของ Jam Studio นะคะ น่าจะเป็นรุ่น 2 นะคะ เป็นสีMilky Way นะคะทุกคน แต่ว่าตรงนี้จะมีรอยเลอะนะคะ เนื่องจาก ตอนแรกเราเอาการ์ดไปใส่หน่อยแล้วมันก็ดูดสีอะค่ะทุกคน แล้วก็เลอะแบบนี้เลย แต่ว่าที่เราอยากจะนำเสนอทุกคนเลยก็คือหน้าปกนะคะ ซึ่งหน้าปกอันนี้เราทำเองเนาะ เอารูปจากอัลบั้มมาค่ะมาตัดแปะเองนะคะทุกคน น่ารักไหม เป็นแจมินแล้วก็น้องอินจุนเนาะ เป็นแจมเหลินนะคะ เมนทั้งสองคนของเรา น้องแจมินก็จะเป็นเมนหลักนะคะทุกคน แล้วก็ส่วนน้องอินจุนจะเป็นเมน ที่น่าเอ็นดูมากๆๆๆๆของเรานะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม เปิดแฟ้มการ์ดกันเลยเนาะอ๋อทุกคนแล้วก็ที่เราบอกว่าเราจะมาเปิดอัลบั้มให้ทุกคนดูนะคะ เราน่าจะไม่ได้มาเปิดแล้วเนาะ เพราะว่า เรารู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรมากเท่าไหร่ก็เลย ไม่เปิดดีกว่าค่ะ แล้วก็เราไม่ได้มีเวลามาเปิดไปเนาะ ก็คือช่วงนั้นเราได้อัลบั้มมาในช่วงที่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็เลยเปิดไปเลยนะคะ แล้วก็อัลบั้มทั้ง4อัลบั้มของเรานะคะ ก็คือเราสั่งแกะเจโน่ไป2อัลบั้มเนาะ แจมิน1แล้วก็ไม่ได้แกะ1นะคะทุกคน ซึ่ง การ์ดที่เราได้มาเดี๋ยวเราก็จะมาบอกทีนะคะ ว่าเราได้การ์ดใครบ้างเนาะ โอเค เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เราก็มีการใส่สติกเกอร์อันนี้ไว้เนาะ เป็นแจมินกับ เจโน่นะคะ น่ารักมาก แจมินเด็กน้อยนะคะ กับเจโน่เด็กน้อยเนาะ นี่โอเค มาถึง หน้าแรกนะคะจะเป็นการ์ดแจมิน อัลบั้ม Hot Sauce เนาะหรือว่าน้องซอสเผ็ดของเรานะคะ ซึ่ง แจมินตอนนี้นะคะ เรายังขาดในส่วนของ Cheering นะคะทุกคน ที่ตอนนี้เรายังไม่ได้หาซื้อนะคะ เพราะว่า ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่ได้มีความอยากได้สักเท่าไหร่เนาะทุกคนเราก็เลยยังไม่ได้หาซื้อนะคะ ถ้างั้นมาเล่าที่ใบแรกเลยเนาะใบแรกจะเป็นแจมิน Crazy นะคะ ใบนี้เราซื้อมานะคะทุกคนในราคาประมาณ 250 รวมส่งหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าการ์ด250 นะคะ ก็คือเรารู้สึกโอเคกับราคานี้ก็เลย ซื้อมา ส่วนน้องคนนี้กับน้องคนนี้นะคะ เป็นแจมินบอลลิงกับแจมินคาเฟ่เนาะ ซึ่งสองใบนี้ค่ะ เราได้มาจากการที่เราแกะอัลบั้มเองเนาะ ซึ่งตอนแรกอะเรา คิดว่าไม่น่าจะได้แล้วค่ะทุกคน แต่น้องก็มาในอัลบั้มสุดท้ายเนาะที่เราสั่งไปอะค่ะ ก็เลยแบบดีใจมาก อย่างน้อยๆเราก็ยังมีดวงกับน้องแจมินเนาะ นั่นแหละ ต่อไปเป็นเจโน่นะคะ เจโน่ตอนนี้เราเหลือในส่วนของ การ์ดบอลลิงเนาะ ซึ่ง ตอนแรกเราก็พยายามจะหาซื้อนะคะทุกคน พยายามจะแบบ F อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ทันก็เลย ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่า เดี๋ยวรอสักพักแล้วก็ค่อยซื้อก็ได้นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันหายากแล้วก็ราคาแพงก็เลย ยังไม่อยากจะ ไปหาทำสักเท่าไหร่เนาะ ก็เลยเอาไว้ก่อน ส่วนเจโน่ Crazy นะคะ ใบนี้เราก็ซื้อมาเหมือนกัน ซึ่งใบนี้เราซื้อมาในราคา ประมาณ 200 บาทอะค่ะ ค่าส่งก็ 30 ก็ประมาณ 230 บาทเนาะ ซึ่งรู้สึกว่า น้องราคาโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีตำหนิด้วย ก็เลยแบบโชคดีจังที่เราซื้อใบนี้มาในราคาถูกเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเจโน่ชิลลิ่งนะคะ ซึ่งใบนี้กับน้องใบนี้เราก็ เปิดได้เองนะคะ รู้สึกว่า โอเคเราก็ยังมีดวงกับเจโน่เนาะแต่ว่าเจโน่คาเฟ่ตอนแรกเราเอาน้องอินจุนไปแลกมานะคะ แล้วก็ แกะได้เองอีก2ใบก็เลยขายไปนะคะ ก็เหลือแค่ใบเดียวเนาะ โอเค ต่อไปเป็น น้องอินจุนนะคะ น้องอินจุนทั้งหมดนี้เราก็คือแกะได้เองหมดทุกใบเลยค่ะทุกคน น้องอินจุน Crazy แล้วก็แกะได้เองนะคะ จากร้านลอตมเนาะ แล้วก็อินจุนบอลลิงนะคะ ตอนแรกเรา เอาไปแลกมานะคะ เพราะกลัวว่าจะไม่ได้น้องนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ได้น้องมาก็เลยขายน้องอีกใบหนึ่งไปเนาะ แล้วก็เป็น อินจุนชิลลิ่งนะคะ ก็คือใบนี้ภูมิใจมากที่แบบเปิดได้เองจากG Market นะคะทุกคน ก็คือไม่คิดว่าตัวเองจะแบบ โชคดีขนาดเปิดได้น้องอินจุนชิลลิ่งนะคะ ก็เลยแบบรู้สึกยังแบบดีใจอยู่เลยอะที่เปิดได้ใบนี้นะคะ แล้วก็น้องอินจุนคาเฟ่นี่ก็คือเปิดได้หลายใบมากเลยเนาะ จากที่ตอนแรกแบบคิดว่าไม่น่าจะได้ก็เลยเอาใบอื่นที่มีไปแลกอะค่ะ สุดท้ายก็ได้น้องมาหลายใบแล้วก็เอาไปขายนะคะ ก็เหลือแค่ใบเดียวเนาะ โอเค ต่อไปเป็นในส่วนของ อัลบั้ม Jewel นะคะ ซึ่ง Jewel อ่ะเริ่มที่แจมินก่อนเนาะ แจมินใบนี้เราก็แกะได้เองนะคะทุกคน รู้สึกดีใจมากๆ ตอนแรกอะคิดว่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่าน้องก็มาในอัลบั้มสุดท้ายพอดีนะคะ ก็เลยได้แจมินมาอย่างไม่ต้องไปหาทำหาซื้อนะคะ แล้วก็แจมินAR Clip นะคะ AR Clip เนี่ย ตอนแรกเราก็แกะได้พร้อมกับน้องอินจุนนะคะ อัลบั้มแรกเนาะเราแกะได้ โอเค ดีใจ มากๆเหมือนกันนะคะ ส่วนใบนี้นะคะเจโน่เจโน่เนี่ยเราแกะไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้เลยสักใบนะคะ จาก 7 อัลบั้มไม่ได้เลยสักใบก็เลยต้องไปหาซื้อหาทำนะคะ ก็ไปซื้อมาคู่กับ แจมิน AR Clip นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ขายแยกนะทุกคนเขาขายคู่กัน 2 ใบ 440 นะคะ ก็รู้สึกว่าแพงนะคะทุกคนแต่ตอนนั้นอะ ตัวเองก็คืออยากได้มากๆไงแบบอยากได้มากๆก็ต้องได้นะคะ ก็เลยไป F มาแล้วก็ได้นะคะ ในราคา 2 ใบนะคะ 440 บาท นั่นแหละทุกคนก็ ถ้าใครไม่รีบนะคะ ก็อยากให้รอไปสักนิดเนาะเพราะว่าราคาการ์ดตอนนี้ก็ ถูกลงแล้วนะคะ ทุกคนนั่นแหละ แล้วก็เจโน่ใบนี้นะคะเจโน่ AR Clip เนาะเราแกะได้เองเหมือนกันนะคะ ทุกคน ได้เองประมาณ2ใบมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ขายไปใบหนึ่งขายไปใบหนึ่งนะคะ ก็เหลือแค่ใบเดียวเนาะ แล้วก็เป็นน้องอินจุนนะคะ น้องอินจุนเนี่ยเราแกะได้เองนะคะ AR Selfie เนาะตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยคู่กับน้องอินจุน AR Clip เนาะส่วน AR Clip น้องอินจุนนะคะใบนี้เราเอาไปแลกมานะคะ ไม่แน่ใจว่าเราเอา ใครไปแลกไม่แน่ใจว่าน้องเป็นน้องเฮชาหรือว่าน้องจีซองนะคะ ใบนี้นะคะ แล้วก็ มาถึงอัลบั้มน้องอนาคตหรือว่า Hello Future นะคะ ในส่วนของแจมินนั้น จากที่เราสั่งแกะไป1อัลบั้มนะคะ เป็นเวอร์ Hello นะคะ ก็ได้น้องแจมินมาสมใจเนาะ ก็เลยไม่ต้องไปหาซื้อหาทำหาแลกนะคะ ก็คือดีใจเหมือนกัน แล้วก็น้องแจมิน Future นะคะ จากที่เราไม่ได้สั่งแกะแจมิน Future ไปนะคะ ก็เลยไม่ได้แจมินมา ก็เลยต้องไปหาซื้อมานะคะทุกคน นั่นแหละ ก็ ซื้อมาตอนแรกก็ไปแลกกับการ์ดเจโน่เนาะ แล้วก็ซื้อมาอีกใบหนึ่งซื้อมาเก็บนะคะ โอเค ส่วนน้องอินจุนคนนี้นะคะ น้องอินจุน Hello น้องอินจุน Hello เรา เอาน้องอินจุน Future ไปแลกมานะคะ เพราะว่าอัลบั้มที่เราสั่งแกะเจโน่ไป2อัลบั้มนะคะ ก็คือ เวอร์ Hello เราได้เจโน่มานะคะ ส่วนเวอร์ Future เราก็ได้น้องอินจุนมา ซึ่งน้องอินจุนอะเรา จากที่เรากลัวว่าจะไม่ได้น้องอินจุนนะคะ เราก็เลยไปหาซื้อหาทำมา ใบนี้นะคะ คือน้องใบนี้เนาะ แล้วก็แกะได้น้องอินจุนอีก ก็เลยเอาอินจุนไปแลก น้องอินจุนใบนี้มานะคะ ก็เลยได้อินจุนครบ นะคะ ตอนนี้ แล้วก็ไอที่เป็นแบบรู้สึกดีใจมากๆก็เลยเป็น เจโน่ฮัลโหลนะคะ ซึ่งตอนแรกอะที่เราสั่งแกะเจโน่ไปนะคะทุกคนร้านอะ คือเขาไม่ได้แกะเจโน่ได้มากเลยนะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะได้เป็น ที่เรารู้สึกว่าเราจะได้ก็คือเป็นแจมินนะคะ แต่สุดท้ายเราก็ได้เจโน่ใบนี้มา ซึ่งตอนแรกอะทุกคนเราอะคิดว่าถ้าเราไม่ได้เจโน่นะคะ เราก็จะไม่เก็บเจโน่แล้วเพราะว่าการ์ดเจโน่แพงมากนะคะเราก็แบบ ไม่อยากหาทำอะทุกคนแบบ ไปซื้อมาให้ครบอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้เจโน่ในครั้งนี้ก็คือจะไม่เก็บเจโน่แล้วนะคะ แต่สรุป ร้านแกะให้ได้เจโน่นะคะ ทุกคนก็เลยแบบงงมากแล้วก็ดีใจว่าแบบเฮ้ยมันเป็นใบที่ทุกคนตามหาไงแล้วเราก็ได้มาสุดท้ายอะเราก็เลยต้องไป หาแลกเจโน่ Future มานะคะทุกคน นั่นแหละก็จะมีเจโน่ฮัลโหลใบเดียวไม่ได้เนาะก็ต้องมีเจโน่ Future มาด้วย ก็เลย ตอนนี้ก็มีเจโน่ครบนะคะ อ่ะต่อไปเป็นการ์ด agent เนาะการ์ด agent น้องแจมินคนนี้ก็ได้มาพร้อมกับการที่เราแกะ ที่เราสั่งแกะอัลบั้มแจมินไปนะคะ น้องก็มาคู่กันนะคะ ก็เลยดีใจมากๆเพราะว่าใบเนี้ยอยากได้มากๆอะทุกคน คือ ตอนแรกคิดว่าร้านที่เราสั่งแกะเจโน่ไปนะคะ จะได้แจมินใบนี้มาสักใบแต่ว่า ไม่ได้เลยก็เป็น agent น้องอีจุนหมดเลยนะคะ ก็เลยแบบรู้สึกดีใจมากๆที่ได้ใบนี้มาเพราะว่าได้มาใบเดียวด้วยนะคะ โอเค ต่อไปจะเป็นน้องอินจุน agent นะคะ น้องอินจุน agent เนี่ย คือ ร้านที่เราสั่งแกะเจโน่ไปนะคะ ก็คือได้อินจุน agent มาทั้งสองใบเลยเนาะทั้งสองอัลบั้มเลย ก็เลย ขายที่เราได้มาแล้วนะคะ ก็เหลือน้องแค่ใบนี้ใบเดียวเนาะ ก็ agent เราก็ยังขาดเป็นของเจโน่นะคะ รู้สึกว่า ยังไม่ได้อยากซื้อตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวรอราคามันลดลงก่อนเนาะแล้วเราค่อยซื้อพร้อมกับโพลารอยเนาะเพราะว่าโพลารอยตอนนี้เรามีแค่น้องอินจุนเนาะก็เดี๋ยวจะ ซื้อของเจโน่แล้วก็แจมินด้วยนะคะ โอเคก็จะนี้ก็จะเป็นการ์ดน้องดรีมทั้งหมดที่เรามีนะคะ ซึ่ง เราก็เริ่มมาเก็บ ตอนน้องฮอตซอสนะคะทุกคน ถ้าเป็นอัลบั้มก่อนหน้าเราก็จะไม่เก็บนะคะ เราเก็บแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่า <laughs> ตอนนี้เราก็ เก็บ3คนแล้วเนาะ แจมิน น้องอินจุน แล้วก็เจโน่นะคะ ซึ่ง แจมินกับเจโน่คือราคาการ์ดน้องก็ ราคาไม่ได้ถูกเลย ก็เลยตอนนี้ก็เก็บแค่เท่าที่ตัวเองไหวนะคะ ถ้าสมมติว่าเราก็คือเก็บไม่ไหวจริงๆ เราก็อาจจะขายเป็นบางเมมเนาะ อาจจะเป็นเจโน่นะคะ ก็จะเหลือเก็บแค่แจมินกับน้องอินจุนเนาะ นั่นแหละทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะ กับการเปิดแฟ้มการ์ดน้องดรีมเนาะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยถ้าสมมติว่าเราพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าพูดเร็วไปนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ แล้วก็คลิปต่อไปอาจจะเจอกันกับการแกะอัลบั้ม NCT 127 เลยนะคะทุกคน ยังไงวันนี้เราก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย